Let's let's go อะไร
นะน้ำมันต้องพูดอ่ะ
เนี่ยอะไรอ่ะ
แบบเปิ้งน้ำเขาแก
อ๋อ <laughs> ครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไป ตะลุย นะครับ
วางไปกันนะ
<laughs> สระปลา สระปลาบ้าน พี่เอสนะครับบ้านอาจารย์เอสนะครับ
ก้อยมีก้อยลาบมีก้อยได้
เดี๋ยว มีละมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ไก่ก็มีนะครับไก่มีนะครับ
ก้อยลาบไก่ตรงนี้
ไก่นี่ไม่ธรรมดานะครับสามน้ำนะครับชน <laughs> ไม่ใช่ชนนะครับต้มนะครับต้มสามน้ำมันเหนียวเหลือเกิน <laughs> ว้าวเรามาถึงหมายของเราแล้วครับผม หมายของเราอยู่ในสระนี่เอง โอ้สระนี่ถ้าดำนี่ <laughs> เราจะต้องเสียงเบาๆนะครับ ถ้าเราเสียงดังจะไม่ได้ เพราะว่าปลามันรู้นะครับ เตรียมแห แหสีเขียว
แต่แต่กูเนี่ย
นะครับนะครับรอบที่หนึ่งพันเดี๋ยวเรามาดูกันครับการการทอดแหแบบบ้านๆของเรานะครับ คือเราไม่มีโม้นะครับ คือคือเราทอดแหเนี่ยปลาได้แน่นอนครับ นี่ครับผมเตรียมไอ้ ถังมาแล้วครับมาใส่ปลา <laughs> เอาละครับตามไปเลย
เออที่ผมได้อ่ะ
ก็มาเลือกตั้งไหนพ่ออุ้ยบอกว่า แปดไม้แซวครับ
หมอจุด เอ๊ะเนี่ย จุ
เอาละครับ รอก่อน
ที่ว่าผมบอกอ่ะ นี่มันติดอ่ะ
ใส่ลงไปแล้ว
ที่ว่าบอยเหมือนกันเลย
นะครับ ระหว่างเรารอปลานะครับเราก็มาชมสวนกันก่อนนะครับบรรยากาศด้านหน้านี้ก็จะเป็น สวน อ่าแตงกวานะครับ บรรยากาศในสวนด้านนี้นะครับก็จะเป็น ทั่วไปครับเนาะมีมะเขือเปราะนะครับ มีผักเสี้ยวนะครับมีมะพร้าวมีต้นกล้วยนะครับ มะม่วง มะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมชัยโยโหหิ้วนะครับผม ได้ไหมครับ <laughs> รอบแรกฟาวนะครับรอบแรกฟาวไปก่อนนะครับเดี๋ยวเอาใหม่ครับ นี่กลัวตกใจเสียงครูดอยกับหมอ นะครับนี่ก็จะเป็น
วันหน้านี่มากินมะพร้าวน้ำหอม
มะเขือนะ
แล้วหอมแน่นอน
เปลี่ยนเปลี่ยนภาษามาเป็นภาษาเหนือครับมะเขือมะเขือกรอบนะครับมะเขือเปราะนะครับ เดินดูตังในเอาวางกล่องเอาวางเอาวางถังก่อน อันนี้คือผักเสี้ยวครับ ผักเสี้ยวนะครับ ไปแกง แกง
เตี้ยวนี่คนไทยของผัก
ผักเสี้ยวนั่นนะ ครับ มีไหนครับต้นมะกล้วยเตดมีไหนเอ๊ะนั่นน่ะ มีไหน เราจะแบบพาไปชมต้นมะกล้วยเตดนะครับหรือเราเรียกมันว่า มะละกอ <laughs>
เพื่อนนะนี่ปกติบอยแบบนี้เนี่ย
อ่า ไม่ไหนใบมันเหมือนเปิ้ล ใบมันเป็นจื้อหือ
บอยมัน บอยมันย่อย
นะครับเรามากับอาจารย์วันโชคกับอาจารย์เอสนะครับวันนี้ อันนี้คือต้นคะน้านะครับ
คะแนนออกดอกอ่ะ
คะน้าคะน้าเราจะเก็บ
บ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องไปซื้อพันไง
เราจะเก็บเราจะเก็บเม็ดแล้วนะครับ
เอาเม็ดเอง
อ๋อ นี่เม็ดมันที่เขาปลูกด้วย
อ่าเม็ดมัน นะครับ นี่คือคะน้านะครับ ส่วนนี้คือผักทอดยอดครับหรือว่าเราเรียกว่าผักบุ้งผักบุ้ง นะครับส่วนตัวนั้นก็แย่นะครับ <laughs>
ยายายานี่ถูกยาให้หัว
ตอนนั้นไม่ใช่ไม่ใช่ผักนะแต่นี่คือแย่นะครับผม
เฮ้
เลี้ยงวัวเอาไปเลี้ยงวัว
เออบอยไม่เอาเนาะ
บอย เอาบอยคนละอย่าง
นะครับ
บอยผมประเทศบอย
อ่าเดี๋ยวเราเราเจอของดีเขาให้แล้วครับผมนี่
เนี่ยมิ้นมิ้นก็มาคุยมันแล้วเมื่อกี้
ใครยังไม่เคยเจอครับ
เขาไปแหว่งหางกันหรอ
อันนี้คือต้น มะละกอนะครับแต่ถ้าเป็นถ้าลูกใหญ่ๆเราไม่ใช่เรียกมะละกอนะครับเราเรียกอะไรครับ มะละกอ
มะละกอ บอยมันเนี่ย
<laughs> ทำไมใบเป็นแบบนี้ครับเนี่ยท่านผู้ชมดูครับนี่คือแปลกนะครับ นี่คือใบมะละกอนะเนี่ย ใบโคตรแปลกเลยครับเนี่ย ของแปลกอีกแล้วครับเราเจอของแปลกครับเนี่ย ใบไม่ใบมันใหญ่มากใบมันเป็นมันไม่ใช่เหมือนใบมะละกอทั่วไปนะครับเนี่ย คือทำเป็นหมวกได้เลยครับเนาะนี่ฮะ อ่านะครับ
เท่ดีเลย
น่าจะไปสงสัยถ้าเราเอาไปขาย นะครับน่าจะได้ราคาดีนะครับ ใครอยากสนใจอยากได้พันธุ์มาเอาได้เลยนะครับผม ที่ประเทศอินโดนีเซีย <laughs> เราเล่นครับเราอยู่กันที่ประเทศไทย ปัดท่อผักบุ้งใหญ่เต้นใหญ่ป่ะปาด ผักบุ้งที่คุณโดยปลูกนี่มันยังหมดใหญ่ตัวอีหรอ อ๋อเนี่ยอายุมันให้ได้ประมาณสักสามห้าวันขึ้นไป นะครับ ผักบุ้งนะครับประมาณนี้เราขายกันกิโลกรัมละ สามสิบบาทนะครับ มีแย่ด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวเรากลับไปที่ปลาของเราดีกว่า นี่ รอกันครับรอก่อนครับ
นะครับปลา ปลาไปไหนหมดไม่รู้ครับ
ทำไมครับ
โดนขโมยลักหมดรู้
หนึ่ง สองสาม โอเค
มันลุ้นป่า
แตกใช้ได้ครับแตกใช้ได้ ก่อน ก่อนไหนจะลงถึงปืนนี่แปะวิ่งหนีหมดแล้วนะ
ลุ้นป่าโลมา
<laughs> ตอนนี้เรามาจับปลา ปรากฏว่า ครับ
ป่าแห่มด
<laughs>
แต่งเอาป่าต้องโกโจ้งไปห้องนั้นแล้วก็ต้นแห่นะ
มันได้นะมันได้นะ
ตาปอกนะ
อุตส่าห์จวนมาแอลเนี่ยมันได้นะต้องได้สักตัวหนึ่งนะได้สักสักโลหนึ่งนะ รอสักแป๊บหนึ่งครับไม่ต้องรีบครับ การทอดแหต้องเป็นแบบนี้ครับค่อยๆดึงขึ้นมาครับ
ตัวต้นนองนี่มีป่ะ
รอบนี้น่าจะได้นะครับรอบนี้น่าจะได้ ดูแล้วมันน่าจะได้แบบ
นั่นนั่นได้แน่นอนแล้วดอยรอบนี้
เอาละครับลุ้นครับลุ้นกันดูสิครับ
มาดึงมาเนาะเลย
ฮันดอฮันดอ
มามาหนึ่งตัวมาเห็นไหมลองแล้ว
ปลาถุงครับ
เอาไปถุง <laughs> นึกว่า
ปรากฏว่ามันเป็นถุง
เออเอาใจเย็น
โอ้เงียบกริบครับ
รอบที่สามผ่านไปครับ ให้โอกาสกันแค่ห้ารอบนะครับ <laughs>
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
รอบที่สามผ่านไปให้โอกาสกันห้ารอบ ไอ้หกเตรียมทางไว้จะได้ <laughs>
ดังไฟรอแล้วเนี่ย
ดังไฟรอแล้วอ่ะ
เราจะเป็นคนลุ้น
ครูครูโชคบอกจะก่อไฟรอแล้วนะครับ นี่คือเจ้าของสวนนะครับเนาะ
มองหัว
นี่คือเขาไม่ใช่ อาจารย์แอดธรรมดาเขาคือเสี่ยแอดนะครับที่แถวๆนี้ของเขาหมดเลยนะครับ
ร้อยไร่ร้อยไร่
นะครับเสียเสี่ยแอดร้อยไร่นะครับ แบ่งขายครับแบ่งขาย
นี่ได้เหรอนี่ร้อยหา
<laughs> รอบที่สี่ผ่านไปครับ เดี๋ยวเราไปเอาถังของเราก่อนนะครับเตรียมพร้อมไว้นะครับ สงสัยปลาสงสัยปลาคงจะกลัวถังเราครับเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกันไปไลฟ์สดใน Facebook นะครับ ก็เดี๋ยวติดตามชมกันต่อใน Facebook กันหรอแต่มันจะมันก็ไลฟ์สดอะ แต่มันจะไลฟ์สดในทำ YouTube นะครับ จะได้ก็ฝากกดติดตาม YouTube ของครูดอยด้วยนะครับ กวีสามดอดอยดอกดิน Channel นะครับผม ครับอย่าลืมนะครับผมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวถ้าเราได้ไปเราจะลง ไตเติ้ลลง ภาพไว้ให้นะครับใต้คลิปที่คลิปของเรานะครับผม โอเคครับสวัสดีครับผม